มาแล้วใช้เวลา ค่อยๆประกอบใหม่แม้มันไม่เหลืออะไรสักอย่าง มีเพียงร่องรอยน้ำตา ที่นานเท่าไรไม่เคยจางหายไป เก็บใจที่แตกสลายคืนมาแล้วใช้เวลา ค่อยๆประกอบใหม่เจ็บสักเท่าไรก็ต้องไปต่อ คงต้องเลิกรอสักที ท่องไว้ต้องรักตัวเองมากกว่านี้อย่าแตกสลายเพราะใครเลย โอ้ โอ้ ท่องไว้ต้องรักตัวเองมากกว่านี้อย่าแตกสลายเพราะใครเลย
นี่คืออย่าแตกสลายเพราะใครเลยนะคะก่อนหน้านั้นแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังเลือกเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงเอาไว้นะคะก็ว่าการที่มีเทคโนโลยีมันก็ช่วยอะไรได้มากเลยทีเดียวค่ะบางครั้งมันก็ เราสามารถมอนิเตอร์งานเราได้จากอีกที่หนึ่งก็ต้องยอมรับกันเพราะเป็นคนบอกว่าพี่ไปงานพี่เบิร์ดมาใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะเราบอกไปตั้งแต่ต้นเรามอบตัวไว้อยู่แล้วว่าวันนี้เราขอทำอะไรหลายอย่างวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงสักนิดนึงแต่เราจะไม่ปล่อยผ่านเพลงที่คุณผู้ฟังส่งมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินเพราะอะไรอ้อมเก็บหมดเลยนะคะลืมไปแล้วว่าลืมยังไงอย่าแตกสลายเพราะใครเลยนะคะลังเล อาจจะเป็นเธอเพลงพาไปรักคำโตโตกลิ่นดอกไม้รวมไปถึงอบนิธิตั้งแต่ต้นนะคะต่อให้เธออยู่ไกลเก็บทุกอย่างหมดจดเรียบร้อยค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเทคโนโลยีมันช่วยเราได้และอีกหนึ่งอย่างก็คือแอปค่ะคุณผู้ฟังเรามีแอปเราคุยกันผ่านแอปถูกไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีและอีกหนึ่งแอปค่ะที่จะช่วยคุณคือแอป PLERN นะคะเขาจับมือกับค่าย White Music ในเครือ GMM Grammy รวม10ศิลปินดังนะคะจากหลากหลายค่ายมารวมกันเฮนะคะ PLERN Original Album เฮนี่ Hey H E Y Hey Hey ก็คือคอนเซปต์มันก็คือชวนเราทุกคนมาเฮฮาไปด้วยกันแหละคุณผู้ฟังเฮฮาทุกคนเพลินหมดทุกเพลงพร้อมกับการเปิดเพลงแรกที่ชื่อเพลงเอาแต่ใจนะคะครั้งแรกที่ Paradox เขาเจอกับก้อยนัตตี้ Dream นะคะกับเพลงที่มีเนื้อหาน่ารักน่ารักดนตรีก็จะสนุกสไตล์ของ Paradox แล้วก็จะได้สามสาวก้อยนัตตี้ Dream เนี่ยเข้ามาร่วมทีมเหวี่ยงเพราะห่วงใยสร้างความเฮแจกความสดใสแล้วก็ท่าเต้นน่ารักน่ารักในเพลงนี้อีกด้วยนะคะสำหรับเพลงเอาแต่ใจคุณสามารถฟังได้แบบ Exclusive วันนี้นะคะที่แอป PLERN เท่านั้นค่ะรีบไปดาวน์โหลดแอปกันก่อนเลยนะคะโหลดฟรีค่ะคุณผู้ฟังค้นหาคำว่า PLERN นะคะสะกด PLERN บน Apple Store นะคะสำหรับใครที่ใช้ iOS นะคะรวมไปถึง Google Play Store สำหรับใครที่ใช้งาน Android และแน่นอนค่ะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทาง Facebook PLERN เท่านั้นเอง PLERN ง่ายๆสั้นๆค่ะคุณผู้ฟังแบบนี้
ใต้โต๊ะทำงาน
ร่วมมิตรโดย งานดีอะไรก็ดี หาได้ที่ Jobs DB by Seek New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ B Dynamic Bond ใหม่จาก BBLAM
ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้หัวข้อของเราก็น่าสนใจสำหรับใต้โต๊ะทำงานนะคะกับ 3 DJ เรามีหลายช่องทางให้คุณได้เลือกติดต่อกับเราไม่ว่าจะเป็น 026658373 หรือถ้าคุณรู้สึกว่า ว้ายตื่นเต้นไปเหลือเกินกับการติดต่อเบอร์นั้น ส่งข้อความได้ไหมคะ ได้ค่ะ คุณก็เวลาที่เราไลฟ์ก็ส่งมาทางนั้นได้ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook หรือว่าทางแอปก็ได้เมื่อคืนก็ได้หลายเรื่องกันเต็มไปหมด แล้วเราก็ได้พูดคุยกันตลอด 2 ชั่วโมงนะคะ กับจะหางานหรือหาคนทำงานหาได้ที่ Jobs DB by Seek New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ